เรื่องต่อไปก็เรื่องเรือดำน้ำ สองหมื่นกว่าล้านเห็นก็ในทวิตเตอร์เขาบอกเขาจะเปิดเผยรายชื่อสสรัฐบาลนี่สนับสนุนให้ซื้อเรือดำน้ำสองหมื่นกว่าล้าน ทั้งทั้งที่คนในประเทศชาติไม่มีจะกินคนตกงานโควิด สิบเก้า รัฐบาลถังแตกนะภาษาสื่อนะผมไม่ยืนยันว่าถังแตกจริงหรือเปล่าผมดูในสื่อเนี่ยเขาบอกว่าถังแตกต้องกู้เงินเพิ่ม ในภาวะที่บ้านเมือง นะกำลังลำบากเนี่ยเหตุใด เราถึงยกมือแล้วก็สสฝั่งรัฐบาลถึงจะต้องไปซื้อไอเรือดำน้ำ นะมันมีความจำเป็นไหมเราจะเอาเรือดำน้ำนี่ไปดำที่ไหนมันมีที่ดำหรือเปล่า นะครับแล้วดำน้ำแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาเงินตั้งสองสามหมื่นล้านอะไรเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยจริงเท็จยังไงผมไม่ยืนยันนะเดี๋ยวแม่งมาฟ้องกูอีก นะก็เนี่ยก็ดูข่าวดูอะไรต่างๆเนี่ยมีการซื้อเรือดำนงดำน้ำอะไรเนี่ยงบประมาณเนี่ย ถามว่ามันสมควรไหม พี่น้องว่ามันสมควรไหมล่ะ นะครับนะ สมควรไหมครับพี่น้อง นะครับพี่น้องว่าสมควรไหมประเทศเราก็ลำบากอยู่เนี่ย สมควรไหมครับพี่น้อง TikTok พี่น้อง YouTube อ่าพี่น้อง Facebook อืมนะครับ อ่ามันสมควรไหมครับ ที่นะไปไปพิจารณางบประมาณเรื่องพวกนี้ นะในขณะที่ประเทศชาติเรากำลังลำบากเนี่ยมัน มันสมควรไหมครับ พี่น้องว่าไงครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อย นะครับ เออบางคนบอกหน้าใหญ่บางคนบอกไม่สมควรอ่านะครับ TikTok ว่าสมควรไหม นะนะครับนะหัวเราะหน่อยครับ <laughs> TikTok บอกให้หัวเราะ ก็ลูกๆหลานๆเข้ามานะหลายคนบอกยังไม่สมควรซื้อนะ นะครับอ่า YouTube อ่ะบอกจะอดตายกันหมดแล้ว นะครับบางคนบอกเอาเรือดำน้ำไปงมหอยเออมันทำได้ไหมผมไม่รู้นะนี่พี่น้องก็แสดงความคิดเห็นนะอย่ามาฟ้องกูนะ นะครับนะ มันจะไว้เอาดำหนีประชาชนอ้าวขนาดเขาว่ากันนะกูไม่เกี่ยวแล้วกันเข้ามาแล้วก็แชร์ด้วย เข้ามาร่วมแล้วก็แชร์เลยนะแชร์เลย ไม่สมควรเลยครับ เรือดำน้ำขนแป้งแป้งอะไรวะ นะผู้คนกำลังบากลำบากอาจารย์หยีหิวด้วยหิวหิวนะอาจารย์เป็นคนบ้าจี้อยู่แล้ว นะเข้ามานะครับคนดูของเราก็ยังแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ YouTube ก็ สี่พันเก้าร้อย ตีสัก ห้าพัน ห้าพัน บวก เจ็ดพัน ก็ หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ก็อีกเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคน ลุงหล่อจังครับโอ้โหดีมากครับ ลูกๆหลานๆเข้ามาทุกวันแล้วชมลุงหล่อทุกวันแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะเข้าร่วมอย่างเดียวไม่พอแชร์ด้วย นะครับ นะนะครับนะครับนี่หลายๆคนเนี่ยบอกไม่สมควรนะ ก็รัฐบาลก็ฟังหน่อยนะครับประเทศเราลำบากอ่ะเราไม่ใช่ประเทศเศรษฐี นะมันเราไม่ใช่ประเทศเศรษฐีนะครับ นะครับนี่เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยโอ้โหมันประชาชนไม่รู้จะพูดยังไงเลย นะหมดอะไร ไม่รู้จะพูดยังไงเลย อืม นะครับ